สวัสดีค่ะวันนี้คุณหมีมีเมนูกระหล่ำปียัดไส้และน้ำมาตุ๋นนะคะให้คุณแม่บ้านทําความสะอาดตัวกระหล่ำปีแล้วแช่น้าเกลือไว้ก่อนนะคะล้างให้สะอาดค่ะตัวหมูนะคะจะใช้ตัวหมูบดนะคะคลุกเค้าด้วยตัวซอสเห็ดหอมแล้วก็ ตัวซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็ตามด้วย3ามเกลือใส่ลงไปเลยค่ะเราจะคลุกเคล้าแล้วก็เติมตัวกุ้งแห้งนะคะให้คุณแม่บ้านยัดไส้ลงไปในตัวกะหลำปีเลยค่ะกะหลำปีนี่เราล้างทําความสะอาดเรียบร้อยนะคะผึ่งให้แห้งยัดหมูลงไปให้เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวแครอทที่เราฝานไว้บางๆนะคะเราจะมาตกแต่งด้านบนค่ะตั้งน้ําเดือดนะคะจะใช้ต้มในหม้อข้าวก็ได้นะคะหรือจะต้มใน ตาต่างหากก็ได้นะคะแต่วันนี้คุณมีก็จะตั้งน้ําแกงด้วยการทุบตัวรากผักชีนะคะลงไปในหม้อน้ําแกงนะคะแล้วก็ใสพ่พริกไทยเม็ดลงไปเลยค่ะแล้วนํากะหลำปีที่เรายัดไส้ไว้แล้วนะคะลงไปตุนนะะ<ม>๋นเลยค่ะเปิดไฟอ่อนๆน,นะคะ<อ>คุณแม่บ้านก็จะได้กะหลำปีตุ๋นเป็นไงคะกะหลำปีตุ๋นของเราหน้าทานไหมคะคลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้คุณหมีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ